เจอกันดีแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนนะครับ ที่กำลังติดตามช่องของเรา แล้วก็ที่กำลังรับชมช่องของเรานะครับ มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะฮะ เป็นสี super black นะฮะ เป็นสี super black ขนาดตามป้าย W 33 L 32 เป็นรุ่น 501 นะลูกค้า เป็นรุ่น 501 W 33 L 32 Red Tab สกรีนลีวายนะฮะกางเกงตัวนี้เป็นงาน super black จะมีแต่งสีฟอกมานะ ส่วนข้างบนตรงนี้นะฮะ จะฟอกมานะฮะ สีจะ จืดลงกว่าสีด้านล่างนิดหน่อยนะฮะ ตามคลิปเลยนะฮะ ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ใช่เพราะการใช้งานนะฮะ แต่เป็นการฟอกมาจากโรงงาน กางเกงตัวนี้ เกือบจะเหมือนใหม่เลยก็ว่าได้นะฮะลูกค้าทุกคน กางเกงตัวนี้นะฮะขนาดตามป้าย W 33 L 32 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดวัดจริงกัน ขนาดวัดจริงเอว34 ยาวทั้งตัว 43.5 ปลายขา 8.5 Made in Haiti ราคา 1,350 บาท ย้ำอีกทีนะครับ เอว34 ยาวทั้งตัว 43.5 ปลายขา 8.5 Made in Haiti ราคา 1,350 บาท เป็น super black นะฮะ เข้มๆ มีการฟอกสีมานะฮะ ส่วนบนนะฮะ ตามคลิปเลยนะฮะ ในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนขนาดตามป้าย W 33 L 32 นะฮะ ดูงานปลายขากันนะครับลูกค้า งานปลายขานะฮะ งานปลายขาตัวนี้ตัดเย็บมาหรือเปล่าเอ่ย ไม่ได้ตัดเย็บมานะฮะลูกค้า งานปลายขาตัวนี้เป็นงานปลายขาเดิมๆจากโรงงานผู้ผลิตนะครับ เป็นงานปลายขาเดิมจากโรงงานผู้ผลิตทั้งผ้าและก็การเย็บนะฮะ การเย็บก็เป็นแต่เป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะลูกค้า เป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวปลายขาผ้าเดิมๆปลายขาฟอกเดิมๆนะฮะ ตัวนี้นะครับ super black ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติม ให้มั่นใจเสียก่อนก่อนที่จะสั่งกางเกงจากทางร้านเรานะฮะ ที่เบอร์โทร 0961519525 ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านในกันนะลูกค้า กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เนี่ยเขาจะเป็นงานกระดุมหมดนะฮะ จะไม่มีงานซิปนะฮะ ยกเว้นงานวินเทจยุคเก่านะฮะ จะมีงานซิปนะฮะ ถ้าใครมีเก็บหรือว่าร้านช็อปไหนมีเก็บ กางเกงรุ่นนะฮะ ตอนนี้ก็ราคาสูงสุดเอื้อมครับผมหลักแสนฮะ จะเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 วินเทจเก่าๆนี้ราคาค่อนข้างจะสุดเอื้อมนะครับ ต้องคนใจรักและก็ชื่นชอบจริงๆนะฮะนำไปเก็บสะสมใส่แล้วก็มีความมั่นใจครับผม ใครเก็บสะสมได้ก็ถือว่า ดีครับสำหรับคนที่มีความชื่นชอบทางด้านนี้นะฮะ กางเกงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดด้านใน ที่กระเป๋าในซ้ายจะเป็นรุ่นฉลอง100ปี สกรีนเพื่อการันตีรีวายมีความเป็นมามากกว่า 100 ปี จะมีป้าย wristband แล้วก็แถบ silver line อยู่ด้านข้างนะ แถบสีเงินนะฮะอยู่ด้านข้าง ของป้ายตัวนี้นะฮะ ถ้าเราใช้กล้องส่องพระส่องดูเราจะเห็นตัวย่อของบริษัทผู้ผลิตนะครับ จะมีตัว L แล้วก็ S ตัว L ตัว S and Co นะฮะ แล้วก็จะเป็นรุ่นป้ายแคร์4ใบนะฮะ ใบที่ 1 บอกที่มา ใบที่ 2 บอกวิธีเก็บรักษา ใบที่ 3 บอกเลขรหัสผ้า เลขรหัสสถานที่ผลิต เลข PO สั่งซื้อสั่งจ้างต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมจะลองดูว่าจะมองเห็นไหมตัวนี้นะฮะว่าผลิตที่ เมื่อไหร่นะฮะ ผลิตเมื่อสัปดาห์ที่ 21 ปี 2014 นะครับกางเกงตัวนี้ เลขรหัสสถานที่ผลิตหรือเลขหลังกระดุม 4384 4384 นะฮะ ถ้าดูไม่ผิดนะจริงๆแล้วต้องใช้แว่นขยายส่องดูหน่อยนะเพราะว่าตัวเล็กมากนะครับ เป็นสี super black เข้มๆนะลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 096 151 9525 กับทางแอดมินเราได้เลยนะครับขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดีขอดูเฉดสีให้ดีนะฮะ ว่าสีในคลิปสีในรูปตรงกันหรือเปล่านะขอดูรูปภาพจนกว่าจะสมจริงแล้วก็มั่นใจเสียก่อนค่อยสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์นะฮะทางร้านเราขายของมาก็ยาวนานนะครับส่งของตรงปกแน่นอน 100% ครับผมต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจมาโดยตลอดอย่าลืมนะครับติดต่อ 096 151 9525 ขอบคุณครับผม